ทรัพย์สังวาล เด่นตระการใต้สมุทร เสกสรรจากธรรมชาติ ตรึงตราความศิวิไลซ์ ตรึงใจน่าค้นหา สุดพรรณนา มหาสมบัติของชาติ อาณาจักรทะเลไทย ดำรงไว้ให้โลกลือ ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมได้